สวัสดีครับผม ผมไผ่นะครับ จากช่อง Just Father นะครับ เป็นแค่พ่อไม่พอนะฮะ วันนี้มีภารกิจนะครับ รับออเดอร์จากภรรยานะครับ บอกว่าพ่อซื้อทิชชู่เปียกให้หน่อยสิ ของ MamyPoko อ่าผมก็อ่ะโอเค ทิชชู่เปียกคงไม่มีอะไรยากหรอกมั้ง คราวนี้เดินไปที่ห้างแถวๆบ้านนะครับอ่าไอตัว MamyPoko เนี่ยมันมีหลากหลายมากเลยที่เดินเข้าไปแล้วก็แบบเฮ้ยมันมีเยอะเลยเหรอวะ ก็ไม่รู้ทำไงนะครับ ก็เลยจัดมาสามอันที่ที่เขามีนะครับครับครับ ก็เลยจัดมาสามอัน ก็มีอันนี้นะครับหนึ่งแถมหนึ่ง หนึ่งแถมหนึ่งเก้าสิบเก้าบาท แล้วก็อ่าอันนี้แปดสิบแผ่นหรือเปล่า ใช่เจ็ดสิบหกบวกสี่แปดสิบแผ่นนะครับเจ็ดสิบเก้าบาท แล้วก็อันนี้เป็นแบบแพงสุดนะครับ เป็น premium soft แปดสิบแผ่นเหมือนกัน แต่ว่า เออแปดสิบแผ่นเหมือนกันหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทนะครับ นี่สามตัวนะครับ ที่ผมอยากรู้เนี่ยก็คือมันต่างกันตรงไหนนะฮะ เนื่องจากเอามาเช็ดนู่นเช็ดนี่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกกินเสร็จแล้วหรือว่าลูกเข้าห้องน้ำหรือว่าใช้เช็ดสิ่งของต่างๆนะครับ พวกนี้มันมันมีรายละเอียดการใช้เหมือนกันเนาะ ไม่ว่าจะใช้แบบกระดาษแบบไหนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอ่าอย่างที่อย่างอันนี้เรียกว่าได้ว่าถูกสุด ถูกสุดนะครับ สะอาดราคาประหยัดนะหนึ่งแถมหนึ่ง แต่ว่าเขาที่เขาเขียนน่ะก็คือเป็นรุ่นประหยัดแล้วก็เขียนว่านุ่มชุ่มชื่นทำความสะอาดก้นเด็ก แล้วมันก็จบที่สะอาดก้นเด็ก แล้วก็ใช้น้ำ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ บริสุทธิ์ เรามาดูกันครับนี่นี้นะครับ ไม่มีน้ำหอมและแอลกอฮอล์ ทั้งสามตัวนี้ไม่มีน้ำหอมและแอลกอฮอล์นะครับ อันนี้ปราศจากแอลกอฮอล์น้ำหอมและพาราเบนนะครับ อยู่ในอยู่ในพวกเครื่องสำอางอะไรพวกนี้ป่ะเขาชอบใช้คำนี้ผมจำได้อ่าฮะ เหมือนกันนะครับ สองตัวนี้ใช้ประสิทธิภาพเหมือนกันนะครับ มาดูตัวนี้ก่อน ตัวนี้เนี่ยมันเป็นเนื่องจากราคาประหยัดถูกสุดอ่ะเก้าสิบเก้าบาทก็ตีซะหนึ่งร้อยบาทใช่ไหมครับ ได้ห้าได้เจ็ดสิบแผ่นก็ห้าสิบบาทต่อหนึ่งแพ็คเท่านั้นเองนะครับ MamyPoko ไม่มีอะไรเลย ในอันนี้เขียนว่าทำความสะอาดผิวหนังได้อย่างหมดจด ใช้ได้บ่อยตามต้องการนะครับ แต่ว่าไม่มีข้อควรระวังก็แค่เก็บอย่าเก็บในอุณหภูมิสูง อย่าทิ้งลงโถส้วมไม่หากมีการระคายเคืองปรึกษาแพทย์ ห้ามใช้เช็ดรอบดวงตาอ่าอันนี้ห้ามใช้เช็ดรอบดวงตานะครับ ส่วนตัวนี้ เหมือนกันนะครับ เขียนเหมือนกันแต่ว่าอันนี้เขาจะมีแบบใหม่ MamyPoko Wipes Natural and Protect ผ้านุ่มชุ่มชื่น ทำความสะอาดผิวลูกน้อย ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติ ทำความสะอาดจากสารสกัดจากธรรมชาติว่ะ ด้วยความผ่านการทดลอง อันนี้ผ่านการทดลองแล้ว แต่อันนี้ ไม่อันตราย แต่ก็ไม่ได้ผ่านการทดลอง ใช่ไหม ในความหมายถูกต้องไหม นะครับ ปราศจากจะก่อให้เกิดการแพ้ อันนี้เป็น natural ส่วนอันนี้เป็น natural เหมือนกันไหม โอเคนะครับ ทุกอย่างเหมือนกัน แล้วก็ ทำความเนี่ยนี้เขาจะเขียนว่าทำความสะอาด ได้หมด ได้หมดจดยิ่งขึ้น เสมือนล้างด้วยน้ำ ทำให้คุณรู้สึกมั่นใจ ทำให้คุณแม่รู้สึกมั่นใจ ผมคิดว่าตรงนี้มันน่าจะ มีน้ำที่เยอะ ผ่านการทดสอบเหมือนกัน จึงได้ผิวแบบบางลูกน้อย ปราศจากส่วนผสมแอลกอฮอล์ของพาราเบนหรืออะไรนะ เหมือนกัน ทุกอย่างเหมือนกันครับ อือฮึ อันนี้ สองร้อย คูณ ห้าสิบมิลลิเมตร โอ้ห่างกัน สิบมิลลิเมตร ให้ผมให้ดูความต่าง เดี๋ยวผมให้ดูความต่างนะครับว่าความต่างของตัวแพงสุดกับตัวที่สเปคเหมือนกัน แต่ว่าผ้าบางกว่าเนี่ยมันเป็นแบบไหนนะครับ มันก็จะประมาณนี้นะฮะ นี่คือ แปดสิบ แผ่นเท่ากันนะ อ่า จากนั้นเรามาดูด้านในครับ ด้านในนะเขาแกะ แกะยังไงวะ สะอาดก้นเด็ก แกะกันครับ ไม่มีกลิ่น อ่า ตัวผ้านี่ ปึ๊บ ตัวผ้าก็มีขุยๆตามลักษณะทั่วไปครับ มันก็มี กลิ่นแบบ ไม่ได้ ไม่ได้เหมือน ไม่ได้เหมือน ไม่ได้เหมือนสองตัวนี้ เพราะสองตัวนี้ ผมคิดว่าภรรยาใช้ตลอด แต่ว่ากลิ่นนี้มัน กลิ่นอะไรไม่รู้อะ อืม นะครับ แล้วลองเช็ดดู เช็ดดูลักษณะความยุ่ยนะครับ ยุ่ยของผ้า โอเค ไม่ขาด นะครับ ผ้ามันก็จะประมาณนี้นะ บาง บางขนาดนี้เห็นไหมเนี่ย ส่วนอันนี้นะครับ เหมือนกัน MamyPoko สกัดจากธรรมชาติจำนวน แปดสิบ แผ่นนะครับ อันนี้รุ่นเกือบท็อป เกือบท็อป รุ่นเกือบท็อป อ่า แกะออกมาเหนียวหน่อย นะครับ อันนี้เขาจะบอกว่ามันจะ สารมันจะนี่กว่าใช่ไหม สะอาดกว่า อันนี้กลิ่นมันไม่ อ่ะดมเลย กลิ่นสะอาดกว่า กลิ่นสะอาดกว่าคืออะไร กลิ่นไม่มีกลิ่น แต่เนี้ยมีนิดนึง ไม่รู้อะไร ไม่รู้กลิ่นอะไร นะครับ อันนี้มีกลิ่นนิดนิดนึงแบบ แบบนิดนิด อาจจะเป็นพวกพลาสติกหรือว่าพวกกระดาษ อันนี้มีกลิ่น แต่เนี้ยไม่มีกลิ่นเลย อืม ไม่มีเลย นะครับ ส่วนผ้าเนี่ยก็จะประมาณนี้ ผมคิดว่าผ้ามันบางกว่าป่ะ ผ้ามันหรือว่าผ้ามันเหมือนกัน จริงๆแล้วอาจจะผ้าเดียวกัน แต่ว่าเนี้ย ผ่านการทดสอบ <laughs> นะครับ เออ อันนี้เขาบอกว่าสะอาดกว่า สามารถเช็ดได้ นี่ สามารถเช็ดก้น เช็ดมือ เช็ดใบหน้า เช็ดตัวได้ นะครับ เออ แต่ว่าอันเนี้ยไม่มี ได้ไหม เอ้า เหมือนกัน ได้เหมือนกัน เช็ดก้น เช็ดมือ เช็ดใบหน้า เช็ดตัวได้เหมือนกัน เออ เอาสิ ดูสิว่ามันต่างกันตรงไหนนะครับ ผมใช้เช็ดตัวก็ เหมือนกัน ฟีลเหมือนกัน ฟีลลิ่งเหมือนกันนะครับ พอถูไปถูมาก็คือยุ่ยเหมือนกันอ่ะ กระดาษอะนะ ให้ทำยังไง คราวนี้ มาดู ตัวท็อปนะครับ ตัวท็อปของมันเนี่ย ถุงมันจะใหญ่ ถุงมันจะใหญ่กว่าชาวบ้านหน่อย แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยก็จะยาวกว่าชาวบ้านหน่อย นิดหนึ่งนะครับ ปื๊ดมาดูซิ เอาละ กลิ่นเหมือนกันนะครับ กลิ่นเหมือนเหมือนกับตัวตัวนั้น ส่วนความหนามันเนี่ย อืม พอดึงออกมาเสร็จเป็นแบบนี้ด้วย เป็นเหมือนทิชชู่เลย ซึ่งเราก็ยัดกลับไปอยู่ดีนะครับ ฟังก์ชันนี้ไม่ควรที่จะแบบมี เพราะว่ายังไงเราก็ต้องยัดกลับไปเพื่อปิดมันอยู่ดีว่าถ้าเกิดมันแห้งมันก็แบบไอ้นี่ไม่ได้ แต่ ที่แตกต่างเห็นได้ชัดคือมันหนาครับ หนาแบบหนา หนากว่าเดิมเยอะ แล้วแผ่นใหญ่ นะครับ เทียบตามแผ่น อืม ปึ๊บ ที่ อ่า ถ้าเราเทียบตามแผ่นจะได้ประมาณนี้นะครับ ไอตัวแพงสุดใหญ่สุดรองลงมานะครับ แล้วก็รองลงมากับตัวธรรมดาเท่ากันนะครับ คราวนี้ตัวใหญ่สุดเนี่ย รู้สึกว่ามันจะ ชุ่มชื้นกว่า เพราะมันก็ทั้งหนากว่าและแผ่นใหญ่กว่าครับ แต่ว่าถามว่าต่างกันเยอะไหมนะฮะ ก็ต่างกัน ประมาณนี้นะครับ อ่า ต่างกัน สิบ มิล ตามที่เขาบอกในสเปคนะครับ ต่างกันแค่ สิบ มิลเท่านั้นนะฮะ โอเค แล้วการใช้งานล่ะ การใช้งาน อ่า ทั่วไปครับ ก็กระดาษ ทิชชู่ นุ่มหน่อย จะรู้สึกแบบ feel มันจะนุ่มๆหน่อย เช็ดแล้วมันก็เช็ดได้เยอะกว่านะครับ อาจจะ อันนี้อาจจะใช้สองแผ่นนะครับ ไอตัวรุ่นธรรมดาเนี่ยอาจจะใช้สองแผ่น แต่ว่ารุ่นตัวแพงเนี่ยอาจจะใช้แผ่นเดียวนะครับ ด้วยราคาที่ต่างกันถึงประมาณเท่าไหร่ ตีละแปดสิบบาทกับ หนึ่งร้อยสามสิบบาท หนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท ก็ต่างกันพอสมควรนะ บวกเท่าไหร่ ห้าสิบไป ใช่ไหม ถ้าความต่างกันที่ ห้าสิบบาทเนี่ย ผมคิดว่าผมใช้อันนี้ก็ได้ หรือไม่ก็ใช้ตัวถูกสุดก็ได้นะครับ เพราะว่ามันใช้ได้เหมือนกัน ถึงว่ามันเขียนเด็ดเขียนเช็ดก้นใช่ป่ะ เน้น เน้นเช็ดก้นนะครับ แต่ว่าตรงนี้มันก็เขียนว่าเช็ดก้น เช็ดมือ เช็ดใบหน้าน้องได้เหมือนกัน แล้วแต่นะครับ อันนี้ลองผม อืม ลองเอาไปเทสกับเด็กก่อนได้นะครับ ว่า ว่าเขาแพ้หรือเปล่า ลองพวกถูเนี่ย ถู ถูตามพื้นที่สัมผัสที่มันอ่อน เช่น เอ่อ แขน ข้อพับนะครับ ข้อพับ หรือว่า หรือว่าแขนเลยก็ได้ เพราะเด็กก็แพ้ง่ายอยู่แล้วเนาะ ก็ทิ้งไว้สักครึ่งชั่วโมงนะ ถ้าไม่มีอะไรก็ใช้ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้ อ่า โอเค ก็เป็นการรีวิวสั้นๆนะครับ กับคลิปแรกนะครับ เป็นการรีวิว MamyPoko จริงๆ คือคลิปนี้ที่อยากทำเพราะว่าอยากทำจริงๆ คืออยากให้รู้ว่ามันต่างกันตรงไหน คือผมก็อยากรู้ด้วยว่าต่างตรงไหน ก็แกะกันสดๆ แล้วก็ ก็ทำเลยนะครับ คราวนี้ ถ้าเกิดแบ่งประเภทการใช้งานเนี่ย ผมจะใช้งานตัว MamyPoko ไอตัวถูกสุดเนี่ย เอาไว้ข้างล่างนะครับ ล่างบ้านในระหว่างลูกกินข้าวเอ่ย ต้องเช็ดนู่นเช็ดนี่ เช็ดอาจจะแบบเปิดไปเช็ดโต๊ะเช็ดอย่างอื่นด้วย สามารถเป็นกระดาษทิชชู่ไป แต่ว่าในบนบ้านเนี่ยอาจจะต้องมีการแบบเช็ดหน้าบางครั้งนะครับ มีการเช็ดหน้า มีการเช็ดอะไรก็ใช้ตัว ใช้ตัวธรรมดานี่แหละ ส่วนตัวท็อปสุด ตัวท็อปสุดเนี่ย เอาไว้ไปต่างจังหวัดหรือว่าติดรถนะครับ แต่ติดรถมันร้อนอยู่แล้วนะ เราเก็บไว้แล้วก็เวลาออกต่างจังหวัดทีก็ใช้อันนี้ไปเลย เพราะว่าบางทีอาจใช้เช็ด เช็ดแค่ครั้งเดียวนะครับ ก็ไม่ต้อง ไม่ต้องเปลี่ยนแผ่นหรือว่าอะไรพวกนี้มันก็น่าจะประหยัดกว่า แล้วก็สะดวกกว่า เอาสะดวกกว่าดีกว่า เพราะว่าเรื่องประหยัดราคามันก็ ก็นิดหน่อยนะครับ อืม เราสามารถใช้ได้นะครับ แต่การแบ่งการใช้งานก็คืออยู่ข้างล่างบ้าน เช็ดนู่นเช็ดนี่ทั่วไป ข้างบนมีการเช็ดหน้า มีการแบบบางทีเช็ดตัวไม่อาบน้ำเงี้ยน้องไม่อาบน้ำ ก็เช็ดตัวนะครับ แล้วก็ส่วนตัวใหญ่สุดเนี่ยอาจจะเป็นพกพาหรือไว้ข้างบนบ้าน นะครับ ก็จบนะครับสำหรับการรีวิว MamyPoko สามตัวนี้นะครับ หากใครที่กำลังลังเลนะครับ แล้วก็มาเจอคลิปนี้ก็ขอให้คลิปนี้เป็นประโยชน์ แล้วก็สามารถช่วยคุณได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ หากเห็นมันเป็นประโยชน์นะครับ แล้วก็เดี๋ยวไงถ้าเกิดอยากดูคลิปอะไรคลิปอื่น หรือว่าเกี่ยวอะไรเกี่ยวกับเด็กนะครับ ผมจะพยายามทำออกมาเรื่อยๆแล้วกันนะครับ ยังไงก็คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ